เกษตรข้างบ้านมาแล้ว
สวัสดีครับผมเกษตรข้างบ้านเลี้ยงกุ้งแม่น้ำในบ่อผ้าใบนะครับ EP นี้ผมจะมาพูดถึง โครงสร้างบ่อ คือโครงบ่ออิฐบล็อกนะที่ว่า อิฐบล็อกที่ ไม่ต้องก่อไม่ต้องฉาบอะผมเอามาเรียงเฉยๆเลยที่เอามาทำบ่อนะ วันนี้ผมทำบ่อผมก็เลย มาถ่ายให้ดูว่า ผมทำบ่อยังไงที่เอาอิฐบล็อกเรียงเอาอะเนี่ย เดี๋ยวเห็นไหม อันนี้8ชั้นอิฐบล็อกนะ8ชั้น พอดีคือ8ชั้น8ชั้นเนี่ยมันพอดีเลยพอดีที่เราเลี้ยงกุ้งนะ8ชั้นนะ ผมเรียงแนวนี้นะดูนะเรียงแนวนี้อย่างนี้นะเนี่ย จะเรียงสลับกัน เห็นไหมสลับกันสังเกตดูนะมันจะเรียงสลับกันแต่พื้นการเรียงก็คือพื้นล่างอ่ะ พื้นล่างสุดอ่ะอันแรกอ่ะเราก็เรียงธรรมดาไปเลย พอชั้น2อ่ะเราเริ่มจะเรียงสลับเราเริ่มจะเรียงสลับกันละชั้น2อ่ะนะแต่เดี๋ยว แต่ถ้างงเลยเดี๋ยวผมจะทำให้ดู นะ จะเรียงให้ดูก่อน เนี่ย อันนี้คือเรียง เห็นไหม นี่คือเรียงชั้นแรกก็เรียงธรรมดามาอย่างนี้ใช่ไหมชั้นแรก เดี๋ยวอะไรอีกสักก้อนหนึ่งจะได้เห็น ภาพ วันนี้ผมจะมาเจาะให้เพราะว่า มีหลายคนถามเรื่องบ่ออิฐบล็อกเพราะว่ามันต้นทุนมันถูกกว่าแล้วก็ การใช้งานดีกว่าโครง PVC นะ เห็นไหมนี่คือชั้นแรก ชั้นแรก ชั้นแรกคือเราเรียงธรรมดาแต่พอชั้น2ปุ๊บ ดูนะ ชั้น2เสร็จปุ๊บเราวางทับอย่างนี้เลย เนี่ยเริ่มวางทับอย่างนี้เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเริ่มวางทับแนวนี้เห็นไหมวางทับกัน แล้วอันนี้อันชั้น2ตรงนี้เนี่ย มันก็ระหว่างรอยแยกเห็นไหมเนี่ย มันเป็นระหว่างรอยแยก เราก็จะเอาอีกอันหนึ่งอะ มาวางทับ อย่างนี้ นี่เห็นไหม เนี่ยแน่นละแค่นี้ก็แน่นแล้วนะเห็นไหมเราจะวางทับกันแนวอย่างนี้นะเห็นไหมมันก็จะวางทับกันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเห็นไหม มันเลยแน่นโดยที่เราไม่ต้องก่อไม่ต้องฉาบเลยเห็นไหม เอาด้านรูไว้ด้านใน คือถ้าไว้ด้านนอกอ่ะมันจะมีปัญหาพวกสัตว์พวกอะไรเข้ามาอยู่ไม่ค่อย work เอาไว้ด้านในดีกว่า ไม่มีผลอะไร คือไม่มีผลอะไรกับน้ำอยู่แล้วนะ ถ้าด้านนี้อยู่ด้านนอกดีกว่า เนี่ย คือเอาผ้าใบลงมาปิดคือได้8ชั้นเสร็จปุ๊บทำไง เนี่ย8ชั้นอย่างเงี้ย ได้8ชั้นแล้ว เนี่ย8เห็นชัดไหมไม่มืดนะ แล้วก็เอาผ้าใบใส่ปุ๊บเราก็พับผ้าใบนะพับผ้าใบมา แล้วก็พับมันลงอีกทีนึงลงมาให้สุด นะพอลงสุดปุ๊บแล้วก็เอา ชายนะมาตีอะไรก็ ตีไว้กับขอบพื้นดิน เดี๋ยวผมไม่ชัดก่อน เนี่ยนะ อันนี้ผมเตรียมเซาะร่องไว้ ก็ผ้าใบจากบ่อขึ้นมา พับ เสร็จปุ๊บลงมาพื้น เนี่ยให้ตกชาย ปุ๊บเอาดินทับหรือเอาอะไรทับไว้แล้วค่อยดินกลบอีกทีนึง นี่นะชายมัน การเก็บชายบ่อดินแต่ถ้าพื้นเป็นปูนก็ได้เหมือนกันก็คือพับมาแล้วชายแล้วก็หาอะไรตอกเอาฝาหรือเอาอะไรตอกชายไว้ไม่ยากอันนี้ไม่มีผลอะไรระหว่างเราเอาน้ำลง เวลาเราเอาน้ำลงไปแล้ว เราเอาผ้าใบลงเสร็จปุ๊บเราต้องเอาน้ำลงไปพร้อมๆกันเพื่อที่จะไล่ขอบไล่อะไรให้แน่น ไล่ขอบไล่อะไรเงี้ย คือไม่ยากหรอกไอ้การทำมันไม่ยากเราทำหน้างานเราลองทำได้เลยไม่ยาก แต่ถ้าเป็นอิฐบล็อกอ่ะ คือเดี๋ยว บ่อเนี้ยมัน2เมตร 2 เมตร 50ยาว8เมตร ผมใช้อิฐบล็อกไปเหลือด้วยเนี่ย ใช้อิฐบล็อกไป 1,850 บาท 1,850 บาทส่วนผ้าใบ3มิล ผมใช้เงินไป 2,300 พร้อมส่ง COD นะเนี่ยคืองบบ่อ ก็คือ 3,000 ก็ 3,300 บวก 1,880 บาท นี่คือบ่อ จำนวนอันนี้คือเงินทำบ่อนะเงินทำโครงบ่อทำบ่อเนี่ยนะ ผมคิดอันนี้ผมดีดเงินให้เลยเพราะว่าผมกำลังทำอยู่บ่อเนี้ยผมกำลังทำ ดีดเงินได้เลย บ่อ2 เมตร 50ยาว8เมตร ใช้งบ ก็อิฐบล็อก 1,850 บาท แล้วก็ผ้าใบ 3,300 บาทพร้อมส่ง COD นี่นะ ผ้าใบ3มิล นี่คืองบของมัน งบที่ทำบ่อ อันนี้เป็นบ่อดินไม่เป็นไรเดี๋ยวพื้นอ่ะเราหา ถุงเขาเรียกอะไรอะ ไวนิลเก่าหรือ กระสอบป่านเนี่ยมาวางพื้นอีกทีนึงแล้วค่อยเอาผ้าใบลง เดาผ้าใบลงอย่างนี้เลยไม่ได้นะเนี่ยมันเป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างเงี้ยไม่ได้เดี๋ยวขาดเนี่ยไม่ได้เลยต้อง เอาอะไรมาลอง เนี่ยไม่ได้ดินมันแข็ง ไม่ได้เลย ต้องเอาอะไรมาลองก่อน เห็นนะดิน บ่อเนี่ยผมแนะนำบ่อโครงผ้าใบอ่ะผมแนะนำเลยไอ้โครง บล็อกเนี่ยผมแนะนำเลย มันประหยัดถ้าเป็น PVC เนี่ยโอ้โหต้องมี 3,000 กว่านะ PVC อ่ะพอต้องใช้ PVC นิ้วครึ่งอ่ะ โห 3,000 กว่าแน่นอน แล้วมันแข็งแรงดูนะ ผมเนี่ยดันยังไม่ไปเลยเนี่ย ตีนยันเนี่ยนะเนี่ยตีนยันยังไม่ไปเลย เนี่ย มันถือว่าแน่นแน่นจริงๆเพราะคืออันเนี้ย ผมลองเอง ตอนแรกผมถามผู้รับเหมาที่รู้จักกันนะเขาว่ามันไม่อยู่ ผมก็ข้องใจอะว่าเอ๊ะ มันถ้าไม่อยู่เนี่ยเดี๋ยวผมหาวิธีแปลงเอาผมก็คิดในใจอย่างนั้นผมเป็นช่างอยู่แล้วผมก็จะหาวิธีแปลงให้มันอยู่สุดท้ายคือเลี้ยงแบบเนี้ยที่ผมคิดไว้อะอยู่เลยไม่ต้องไปแปลงอะไรเลย อิฐบล็อกอะมันเอาน้ำอยู่จริงๆน้ำ คือไม่มีแบะเลยนะ อิฐประสานยังมีแบะนะไม่มีเหล็กเสียบกลางที่สูงขนาดเนี้ยมีแบะนะแบะเลยนะ ถ้าเราไม่เสียบเหล็กรูกลางของอิฐประสานจะมีรูอยู่ถ้าเราไม่เอาเหล็กแป๊บไปเสียบอะแบะนะแต่อันนี้ไม่แบะนะน้ำเนี่ยขึ้นนี่เลยนะ มานี่เลยไม่แบะนะบ่อหน้าบ้านผมอะ เนี่ย น้ำตั้งแต่พื้นมาถึงนี่ไม่มีแบะเลยนะโครงข้างอะไรไม่มีแบะเลย และถูกกว่าอิฐประสานเยอะมาก เนี่ยที่ผม บอกก็คือเนี่ยมันลดต้นทุนได้การทำบ่อแล้วอิฐบล็อกมันทนด้วย ไม่มี คือมันอยู่ยาวๆเลยเว้นแต่ผ้าใบเราจะมีการรั่วตรงไหนแล้วปะได้ มันอยู่ยาวๆอันนี้ ไม่ต้องซีเรียสเลยว่า จะทนไม่ทนอะไรเงี้ยมันทนแน่ๆอยู่แล้ว นะ อันนี้บ่อใหม่ผม บ่อ2 เมตร 50ยาว8เนี่ยนะผมมาเจาะให้เลยเพราะว่ายังมีหลายคนสงสัย พี่วางอิฐบล็อกยังไงสลับกันยังไงเนี่ยอันนี้คือคลิปเนี้ยคือ เรียงเป็นแน่นอนถ้าดูคลิปเนี้ยมันไม่ได้ยากเลย มันเรียงกันง่ายๆ แต่การใช้งานแม่งโคตรแน่นเลยอะ เนี่ยตอนแรกผมปรึกษาผู้รับเหมารู้จักกันเขาก็ว่ามันไม่ work มันจะแบะมันจะพัง ผมลองจริงเลยเอาของมาลองทำจริงๆเลยซื้อสั่งของมาลองครั้งแรกที่ผมทำนะบ่อหน้าบ้านผมก็เป็นอย่างนี้แหละอิฐบล็อกนี่แหละแต่วางบนพื้นปูน ก็ เอาของมาลองทำเลยผมก็ทำใจเลยว่าถ้ามันไม่อยู่ผมก็จะหาวิธีแปลงเอาให้มันอยู่สุดท้ายคือโอ้โหโคตรแน่นเลยไม่มีแบะเลยน้ำเต็มอ่ะ แนะนำบ่อนี้นะแนะนำโครง PVC มันต้นทุนมันสูงไป แต่การเก็บงาน PVC มันง่ายกว่ายังไงคือถ้าเราไม่มีพื้นฐานช่างอ่ะมันจะ เนี่ยเห็นไหมพอเวลานี่คือบ่อ PVC เนี่ย นี่คือบ่อ PVC บ่อที่โครงเป็น PVC ปุ๊บผมเอาชายมาเสร็จปุ๊บผมพับปุ๊บผมยิงเลยเห็นไหมผมเอาน็อตยิงเลยมันง่ายไง เนี่ยมันง่ายนะผมเอาน็อตยิงได้เลยสกรูดำยิงเลยนะ เห็นชัดไหม นะ ผมพอชายมันเนี่ยผมพับลงมาปุ๊บ ผมเอาสกรูยิงได้เลยจบเลย ไม่ต้องมาทำอะไรให้ยุ่งยาก แต่นี่คือจะเก็บงานสวยแล้วต้องเก็บชายตีนดีๆ นะเราต้องคือเราไม่สามารถยิงได้ไงเราพับมาเนี่ยเราพับขอบปุ๊บเราไม่สามารถยิงอะไรได้เลยเราต้องมาเก็บชายพื้นเอาให้สวย มันคนละอย่างกัน ใช้งบไปก็นะผมไม่มีเครื่องคิดเลขในมือ ก็ผ้าใบ 1,850 ไม่ใช่อิฐบล็อก 1,850 บาทผ้าใบ 3,300 บาทพร้อมส่ง นะครับ มันช้าบ่อนะที่ผมว่าขยายบ่อนะมันช้าผมทำที่นอนเล่นด้วยไงทำที่นอนทำที่แบบพักผ่อนน่ะนั่งเล่นน่ะนั่งเล่นติดบ่ออะไรเงี้ย เลยช้าหน่อย นี่ผมก็รอผ้าใบมาผ้าใบผมสั่ง ที่ คือถ้าที่สั่งผ้าใบทักมาหาผมในเพจได้เดี๋ยวผมบอกให้สั่งที่ไหน คือมันหายากผ้าใบที่จะมาสั่ง3 มิล 5 มิลอันนี้ที่ผมใช้ก็มี2ไซส์3 มิลกับ5 มิล บ่อนี้ผมใช้3 มิลพอละ บ่อเนี้ยนะผมดูแลเองได้คือผมปะได้อะไรได้คือเราแต่ถ้าใครอยากเอาชัวร์ก็เอา5 มิลไปเลยไม่ต้องทำไม่ต้องมาดูแลบ่อยๆอย่างเช่น มันมีซึมมีอะไรเงี้ยเราถ้าไม่อยากจุกจิกอ่ะแต่ที่ผมเคยปะไป3 มิลมันก็อยู่ได้ มันก็มีอุบิเหตุบ้างอะนะผมก็ปะเอง มันก็ที่ผมสอนไว้แล้วในคลิปเก่าๆลองไปหาดูว่าปะยังไง ถ้าใช้5 มิลมันก็จะยาวเลยไงมันก็จะไม่มีมาปะมาอะไรมันหนามากเลยนะ5 มิลอะ แต่มันก็จะแพง แพงหน่อย แต่คือการทำบ่อเนี่ย มันการเลี้ยงกุ้งอ่ะมันจะลงทุนแค่ครั้งนี้แหละครั้งแรกที่เราทำบ่อเนี่ยมันลงทุนตรงนี้แหละ เพราะว่าเราต้องลงทุนหมด บ่อเนี่ยมันก็ต้องโครงผ้าใบปั๊มออกปั๊มน้ำอะไรเงี้ยคือมันต้องลงทุนก่อนอ่ะครั้งแรกอะนะ มันถึงแบบ คือมันต้องมีการลงทุนไงมันจะไม่เหมือน แบบอย่างอื่นอะที่เลี้ยงอย่างอื่นอะอย่างเช่นปลาอย่างอื่นที่สามารถเอาบ่อวงมาเลี้ยงได้เลยบ่อวงมันก็แค่ไม่กี่ร้อยอะมันก็เอามาเลี้ยงได้ แต่มัน ผมเห็นหลายคนแล้วคืออ่ะยกตัวอย่างเช่นปลาดุก นี่ผมเห็นนี่คือผมเจอมากับตัวคนเลี้ยงอะนะ คือมันลงทุนง่ายมันทำง่ายเอาบ่อวงมาเลี้ยงแล้วก็เอาปลาดุกมาลง แต่ระยะเวลา ที่ขาย ค่าอาหารหักแล้วอะมันไม่เหลืออะไรเลยอะเอามามันก็แค่เอามากินเอามาเฉยๆมันไม่สามารถที่จะมาเลี้ยงชีพได้จริงที่ บ่อวงเลี้ยงปลาดุกอะไรเงี้ยมันไม่สามารถจริงๆนะผม เห็นมาแล้วคือคนเลี้ยงอ่ะคนที่เลี้ยงอยู่อ่ะผมรู้จักกันเขาเลี้ยงปลาหมอปลาดุกปลาอะไรเขารู้จักกัน คือ คำนวณแล้วไม่เหลืออะไรเลย คือเพราะราคาต่อโลมันถูกไงมันถูกจริงๆมัน40 50แล้วเราให้อาหารทุกวันอ่ะวันละ3มื้ออ่ะ มันก็ ไม่เหลือนะ ผมไม่ใช่ว่าคนเลี้ยงปลาดุกอยู่ไม่ดีนะอย่าเพิ่งคืออันนี้ตัดก่อนตัดอันนี้ก่อนคือคนรู้จักผมเขาเลี้ยงบ่อวงอยู่ นี่แหละที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยว่า มันลงทุนน้อย มันลงทุนไม่เยอะ แต่ผลตอบรับกลับมามันไม่ได้ไง เนี่ยมันไม่ได้ ก็ที่ทำไมกุ้งทำไมผมถึงบอกว่ากุ้ง เนี่ยยุคนี้ต้องกุ้งเพราะว่าราคาต่อโลมันสูงมันสูงจริงๆแล้ว หนึ่ง อาหารออร์แกนิกสำเร็จรูปหรืออาหารออร์แกนิกเนี่ยมันกำลังมาแล้วคนรักสุขภาพเยอะคือไม่ใช่ว่า กินกุ้งบ่อดินกับบ่อผ้าใบมันเหมือนกันอันนั้นถ้าเกิดมันเหมือนกันจริงอันนี้ผมก็คงขายไม่ได้แล้วแหละราคา400อ่ะเขาคงไม่สั่งผม ความอร่อยความอะไรคือมันต่างกันจริงๆไงผมถึงขยายบ่อผมถึงขายได้เพราะราคามันสูงกว่าและเนื้อมันอร่อยกว่าจริงอ่ะ คนที่กินบ่อดินอยู่อ่ะเขาเป็นลูกค้าประจำผมอ่ะเขา สั่งทีเนี่ยโอ้โห อย่างน้อยต้องมี6 โลอัพ แน่นอนลูกค้าประจำผมอ่ะ เพราะเนื้อมันอร่อยต่างกันจริงๆไม่เหมือนกันเลยทั้งเนื้อทั้งความหวานน่ะมันโอ้โหคนละเรื่องเลยนะผมการันตีเลยคนละเรื่องเลยคนละเรื่องจริงๆนี่ดูสีน้ำผมนะเห็นไหม ลองสีเหล้าๆหน่อยเห็นไหม เป็นน้ำเก่าที่ผมเอามาเลี้ยงที่ทำไมบางคนถามว่า เอ๊ะพี่ผมสั่งชุดน้ำทำพี่ไปทำไมน้ำไม่เหมือนของพี่เลย <laughs> มันนานนะมันนานกว่าจะได้สีนี้มันนานมันเป็นการแลกเปลี่ยนน้ำของจุลินทรีย์ผมอะ คือมัน อยู่ดีเราจะสมมติว่าอยากได้น้ำแบบนี้แล้วเอาจุลินทรีย์ลุ้มใส่ให้สีแบบนี้ไม่ได้นะ มันต้องเป็นการแลกเปลี่ยนน้ำไปเรื่อยๆทำน้ำที่ผมบอกอ่ะดูดขี้กุ้งเติมน้ำดูดขี้กุ้งเติมน้ำอ่ะเติมน้ำอย่างนั้นอ่ะไปเรื่อยๆจนได้สีนี้ ถ้าน้ำเป็นสีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้โหไม่ต้องห่วงเลย ลูกกุ้งเยอะแน่ผมบอกเลย เดี๋ยวนะผมมันไม่เห็นนะเนาะมัน เดี๋ยวผมมันไม่เห็นนะลูกกุ้ง มันไม่ค่อยออกต้องส่องไฟ เดี๋ยวผมจะจับมาขายลูกกุ้งนะเดี๋ยวลองผมจับกุ้งขายก่อนอีกไม่กี่อาทิตย์แหละเดี๋ยวผมจะจับก่อนสิ้นปีนะ2 บ่อนะ2 บ่อบ่อนู้นบ่อแรกบ่อนั้นกับบ่อเนี้ยผมจะจับขายก่อนสิ้นปีรอบนึง ก็3 เดือนสิ้นปีพอดี ผมจะจับมาขายก่อนเดี๋ยวผมจะจับลูกมันนะขาย เนี่ยผมเร่งทำบ่อเนี่ยเพื่อที่จะสูบน้ำอ่ะ บ่อเนี้ยมาไว้บ่อนี้เพื่อที่จะจับกุ้งขายก่อน เพราะว่ารอบนี้ต้องสูบละเอียด เพราะว่าต้องเอาลูกกุ้งอ่ะลูกกุ้งมันเยอะลูกกุ้งมาขายด้วย ลูกกุ้งผมเนี่ยคือเอาไปเลี้ยงแล้วเนี่ย รอด 100% 2 เซน 3 เซนเซนกว่า2 เซน 2 เซนกว่าไอ้พวกเนี้ยมันรอดแน่ๆเพราะว่ามันอยู่ในน้ำมันอยู่ในเนี้ยมันรอด 100% อยู่แล้ว นะแข็งแรงด้วยผมบอกให้แข็งแรงดีด้วย เดี๋ยว ก่อนสิ้นปีนั้นเดี๋ยวผมจะขายเดี๋ยวรอติดตามผมในเพจไว้ดูในเพจเดี๋ยวผมจะลงขาย กุ้งผมเองนะในบ่อนะ นี่นะบัญช้าหน่อยผมทำคนเดียวอ่ะ ไม่เสร็จสักทีเลย ปรับพื้นอะไรเงี้ยปรับพื้น แล้วก็ทำที่นั่งนอนเล่นอะไรเงี้ย มันนานหน่อยผมทำคนเดียว เดี๋ยว ไม่น่ามีอะไรข้องใจมีปัญหาอะไรมันไม่ยากอยู่แล้วเนี่ย มีไม่ยากหรอก8 ชั้นอิฐบล็อก8 ชั้น เรียงแบบนี้เรียงแนวแบบนี้แล้วก็เรียงที่ผมสอนเนี่ยอย่างเงี้ยแน่นแน่ๆ ยังไงก็แน่นไม่ต้องห่วง แน่นแน่นอน และประหยัดด้วยนี่คือประหยัดจริงๆ ประหยัด นะมันต้องลงทุน แล้ว ผมบอกเลยว่าอาชีพนี้โอ้โหมาแน่ๆ เพราะไม่ใช่ทุกคนจะเลี้ยงได้นะไม่ใช่ทุกคนที่จะเลี้ยงขายได้ แล้วคนที่เลี้ยงขายได้อะไปได้สวยแน่นอนผมการันตีได้เลยเพราะว่า คนชอบกินกุ้งอยู่แล้วเป็นพื้นฐานแล้วกุ้งมันอร่อยใครก็อยากกิน แล้วราคาต่อโลมันสูง แล้วคนวิ่งหาเราไม่ต้องออกจากบ้านเราไม่ต้องไปวิ่งหาตลาดผมบอกได้เลยนะ ไม่ต้องไปวิ่งหาตลาดเราทำโฆษณาในเพจเราดีๆว่าเรามีกุ้งออร์แกนิก คนมันต้องมาแน่ๆผมก็ทำแบบนี้ตอนแรกผมขายไม่ได้เลยนะ ผม โพสต์ขายไปตอนแรกนะเงียบมากเลย เงียบจริงๆจนมีคนมันสงสัยอะว่า มันออร์แกนิกยังไงอะมันออร์แกนิกแบบไหนมันถึงแพงกว่าคนชอบกินกุ้งมันมีเยอะมันอยากลองมันต้องมาชิมแน่ๆมันต้องมาลองแน่ๆแล้วพอมันลองได้กินเสร็จปุ๊บนะผมบอกได้เลยยาว ไม่ต้องห่วง นะ ถ้ามีตรงไหนติดขัดตรงไหนข้องใจทักมาถามผมในเพจได้ นะ ผมไม่ได้เน้นคือทำผมอย่างที่ผมบอก ผมอาชีพเนี้ยผมไม่ได้มาหวังขายลูกกุ้งพันกุ้งที่ผมขยายบ่อเนี่ยเพราะผมเน้นขายกุ้งใหญ่ ผมไม่ได้มาขายลูกกุ้งพันกุ้งเพื่อที่จะมาเอากำไรอะไรตรงนั้น จุดประสงค์ คือเมนหลักผมนะคือขายกุ้งใหญ่โลละ400กับกุ้งในตะกร้าเนี่ย กุ้งตะกร้านี่เผา ตัวใหญ่ เนี่ยผมเน้นขายแบบนี้ผมจะไม่คือลูกพันธุ์นะผมแค่ติดไว้เฉยๆคือหมายความว่าผมไปเอามาเลี้ยงเองอ่ะผมก็ผมต้องไปเอามาเลี้ยงอยู่แล้วลูกพันธุ์นะแล้วมันเหลือจากที่ผมเลี้ยงเนี่ยผมก็เลยเอามาแบ่งขายแค่นั้นเองครับไม่ได้มาขายเป็นจริงเป็นจังเลย เพราะว่าผมเน้นขายกุ้งใหญ่ผมไม่เน้นขายพันธุ์กุ้ง นี่นะฝากไว้นะ บ่อ นะ ไส้เดือนนะผมพูดทุกคลิปเลยนะไส้เดือนเนี่ยต้องเยอะนะนี่ผมก็มีเยอะเนี่ย ต้องมี1 2 3 4 5 6 7 8ตอนนี้มี8 9ตอนนี้มี9กะละมัง ไส้เดือนเนี่ยเยอะไส้เดือนมีเยอะยิ่งเยอะยิ่งดียิ่งเยอะเรายิ่งได้กำไรยิ่งเยอะเรายิ่งเหลือตังค์เยอะ ไส้เดือนเนี่ยตัวแปรเลยสำคัญมาก อย่าไปกลัวว่าลูกค้ากินแล้วมันจะมีผลอะไรไหมลูกค้าจะแบบ ไม่ชอบไส้เดือนอะไรโอ้โห อย่าไปคิดอย่างนั้นคือไส้เดือนเนี่ยเราเพาะเอง มันสะอาดอยู่แล้วเราเพาะเสร็จปุ๊บเรามาล้างน้ำอีกแล้วให้ ไม่ใช่ว่าเรา ควักปุ๊บเลยโยนให้กุ้งกินเลยคือเรามาล้างน้ำให้สะอาดอีกแล้วถึงจะให้กุ้งกินนะ แล้วตัวมันเองมันก็ไม่ได้สกปรกอะไร มันไก่อะบางฟาร์มเขายังให้ไส้เดือนกินเลยครับ ไก่นะไก่ออร์แกนิกไก่ที่เขาขายแพงๆขายเนื้อ แพงๆที่เขาเลี้ยงระบบปิดอ่ะ คือเขาดูแลเนื้อเขาดีๆผมไปเห็นมาแล้วเขาให้ไส้เดือนกินที่เขาเพาะเองอ่ะเขาให้ไก่กินด้วยนะแล้วไม่เห็นซีเรียสมั้งล่ะ กับไก่อ่ะ ไก่ตัวกล้ามขากล้ามปีกอย่างเบ้อเร่อเลยเขาขุนไส้เดือนอ่ะแล้วไม่เห็นไปซีเรียสตรงนั้นมั่งอ่ะไก่แต่กับกุ้งมาซีเรียสเหรอ ผมว่ามันไม่ใช่นะ มัน ไม่สกปรกอะไรนะไส้เดือนอ่ะไม่ได้สกปรกเลย โปรตีนสูงด้วย นะ เนี่ยนะผมฝากไว้เรื่องทำบ่อโครง วันนี้ผมทำโครงเสร็จแล้วก็เลยมาถ่ายให้ดูว่า เนี่ย โครงแบบนี้มันประหยัดตังค์กว่าแข็งแรงเนี่ยนะประหยัดตังค์ด้วยแข็งแรงด้วย เนี่ยนะฝากไว้ ถ้ามีตรงไหนข้องติดขัดอะไรก็ทักถามผมในเพจได้ตลอดนะ อาจจะตอบช้าหน่อยช่วงนี้ผมทำหลายอย่างทำคนเดียวก็เลยเดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวผมตอบให้ โอเคนะครับแค่นี้นะ